สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ จริงๆเนี่ยวันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดเนี่ยเป็นเรื่องของการฟาร์มแบบเป็นปาร์ตี้อะซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะไรใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปดูใน community นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการตั้งคำถามอะแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้กับหลาย ๆ เรื่องเหล่านั้นครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันได้ ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้าน จูบิโกช็อป ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดีรีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อป หรือว่า Official Line at แอด จูบิโก นะครับหากใครนะครับที่ดูคลิปวิดีโอในช่องของผมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะได้ยินคำพูดที่ว่าเกม Ragnarok Origin นี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะพึ่งพาปาร์ตี้เยอะเป็นพิเศษนะครับหากเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งการฟาร์มนะครับ ซึ่งการฟาร์มแบบเป็นปาร์ตี้นี้นะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้ยินมาอยู่แล้วล่ะว่าการฟาร์มแบบเป็นปาร์ตี้ยังไงก็จะต้องดีกว่าการฟาร์มคนเดียวอย่างแน่นอน แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการฟาร์มเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะกว่ายังไง มีการคำนวณแบบไหน ผมจะพาทุกคนมาดูกันครับโดยตามคำอธิบายที่อยู่ด้านล่างหน้าจอรวมปาร์ตี้นะครับก็จะมีการระบุเอาไว้ว่าหากเรานะครับทำการตั้งปาร์ตี้เพื่อทำการฟาร์มกับเพื่อนๆที่อยู่ใน map และ channel เดียวกันนะครับก็จะได้รับโบนัส base exp กับ Job exp เนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยหากมี สอง คนนะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม คนก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ คนก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้า คนนะครับก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันครับ เวลาที่เราไปฟาร์มคนเดียวเนี่ย ถ้าเราเคลียร์ monster ได้เป็นจำนวน หนึ่ง กองด้วยกันนะเราก็อาจจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก monster ในกองนั้นนะครับ ตัวละ แปดร้อยห้าสิบ หน่วย รวมแล้วเป็นจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน่วยในทุกๆ สาม วินาที ในขณะเดียวกันหากเรามีเพื่อนเข้าปาร์ตี้มาเพื่อช่วยฟาร์มนะครับ อี เอ็กซ์ พี ของเราจากเดิมที่จะได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน่วยต่อกอง ก็จะเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยต่อกอง เพราะว่าจะต้องหาร สอง ให้กับเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้นั่นเอง แต่ในทางตรงข้ามกันเนี่ยเพื่อนก็จะต้องทำการหาร สอง อี เอ็กซ์ พี ของตัวเองมาให้กับเราด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยมีความเร็วในการเคลียร์ monster ในแต่ละกองที่เร็วพอๆกันกับเราอะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับจำนวน อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเท่าเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือโบนัส อี เอ็กซ์ พี เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากระบบปาร์ตี้และจำนวน monster ที่เคลียร์ได้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่อาจจะเคลียร์ได้ สาม ตัวในทุกๆ สาม วินาที ก็จะกลายเป็น หก ตัวในทุกๆ สาม วินาที ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มในส่วนของ เอ็ม อาร์ หรือว่า Monster Research ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ สุดท้ายก็คือการฟาร์มแบบ Full Party หรือว่าการฟาร์มโดยมีเพื่อนๆอยู่ในปาร์ตี้เป็นจำนวน ห้า คนนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ EXP ต่อกองที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ หน่วย ก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อยสิบ หน่วย เพราะจะต้องหาร ห้า ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ แต่ว่าเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยก็จะต้องทำการหารแล้วก็แบ่งให้กับเพื่อนๆคนอื่นที่อยู่ในปาร์ตี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่การฟาร์มแบบ ห้า คนเนี่ยมันจะพิเศษหน่อยตรงที่จะได้รับโบนัสจากระบบปาร์ตี้นะครับสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทำให้สุดท้ายแล้วหากเทียบการฟาร์มคนเดียวกับการฟาร์มแบบเป็นปาร์ตี้ ห้า คน เราก็จะได้รับ EXP ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยในทุกๆ สาม วินาทีกันเลยทีเดียว ซึ่งใน หนึ่ง วันนะครับเราจะได้เวลาฟาร์มมาเนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีหรือว่า เก้าพัน วินาทีครับ หากวันนั้นนะครับเราฟาร์มคนเดียวเนี่ยเราก็จะได้ EXP ประมาณ เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่น แต่ถ้าวันนั้นนะครับเราเลือกที่จะไปฟาร์มกับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เป็นจำนวน ห้า คนด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้รับ EXP ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ซึ่งหากเทียบกับการฟาร์มคนเดียวแล้วเราก็จะได้รับ EXP ในวันนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน สามล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้นะครับการฟาร์มเป็นปาร์ตี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับ EXP ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นตายตัวเสมอไปนะครับแต่จะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้ครับเพราะว่าเราอาจจะเจอเพื่อนที่อาจจะเคลียร์ม็อบได้ช้า เพื่อนที่สามารถเคลียร์ monster ได้แค่ทีละตัว เพื่อนที่อาจจะมีเลเวลห่างกว่าคนในปาร์ตี้มากๆ หรือว่าเพื่อนที่แอบลักไก่ไม่ยอมฟาร์ม monster แล้วก็ยืน เอ เอฟ เค อยู่เฉยๆไม่ก็วิ่งหาจุดฟาร์มไม่ได้สักที รวมไปถึงเพื่อนที่อาจจะไม่ยอมแยกจุดฟาร์มแล้วก็มาฟาร์มจุดเดียวกันกับเราหรือว่าเพื่อนที่อาจจะฟาร์มตัวเดียวกันกับเราไม่ไหว ก็เลยลักไก่ไปฟาร์ม monster ใน map เดียวกัน แต่ว่าได้ EXP ที่น้อยกว่า ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนที่จะทำให้การได้รับ EXP ต่อวันในการฟาร์มเป็นปาร์ตี้ของเรานั้นลดน้อยลงครับ ต่อมาเรามา คิว แอนด์ เอ กันครับ โดยสำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าถ้าเพื่อนในปาร์ตี้ของเราเนี่ยเวลาฟาร์มหมดแล้ว แล้วเพื่อนคนอื่นๆที่เวลาฟาร์มยังไม่หมดจะได้ส่วนแบ่งจากคนที่เวลาฟาร์มหมดแล้วหรือไม่ คำตอบก็คือคนที่เวลาฟาร์มยังไม่หมดเนี่ยก็จะยังคงได้รับส่วนแบ่ง EXP จากคนที่เวลาฟาร์มหมดแล้ว หากคนที่เวลาฟาร์มหมดแล้วยังทำการฟาร์มในแผนที่แล้วก็channel เดียวกันอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่เวลาฟาร์มหมดแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับ EXP จากทั้งของตัวเองแล้วก็จากเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับ อีกหนึ่งคำถามยอดนิยมนะครับก็คือถ้าเพื่อนคนนึงเนี่ยยังคงใช้ stamina สำหรับฟาร์มเลเวลอยู่ แต่ว่าเพื่อนในปาร์ตี้อีกคนน่ะเลือกที่จะใช้เวลาฟาร์ม Blessing เพื่อฟาร์มของ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเพื่อนที่ยังคงใช้ stamina สำหรับฟาร์มเลเวลอยู่จะได้รับส่วนแบ่ง EXP จากคนที่ใช้ Blessing ฟาร์มของไหมคำตอบก็คือยังได้รับส่วนแบ่ง EXP จากคนที่ฟาร์มโดยใช้เวลา Blessing อยู่ แต่ว่าคนที่ฟาร์มโดยใช้เวลา Blessing นั้นจะไม่ได้รับส่วนแบ่ง EXP จากเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ที่ใช้ Stamina ฟาร์มนะครับ และสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับนั่นก็คือหากมีเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้กดลูกอมเพื่อทำการคูณ EXP แล้วก็ลดระยะเวลาในการฟาร์มลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีเพื่อนบางคนที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยไม่กดลูกอม แล้วแบบนี้คนที่กดลูกอมเนี่ยจะเสียเปรียบไหมนะครับคำตอบก็คือก็อาจจะเสียเปรียบอยู่บ้างครับ เพราะโดยปกติแล้วนะครับคนที่กดลูกอม อย่างเช่น กดลูกอมคูณสองเนี่ยเวลาที่เราจบ monster สามตัว เราจะได้ EXP เท่ากับเราเนี่ยจบ monster เป็นจำนวน หก ตัวด้วยกัน EXP ที่เราแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเท่ากับ EXP ของ monster เป็นจำนวน หก ตัว แต่ในขณะที่คนที่ไม่ได้กดลูกอมนั้นเคลียร์ monster ไปได้ สาม ตัว EXP ที่ทำการแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะเท่ากับ monster เพียงแค่ สาม ตัว ดังนั้นนะครับคนที่ไม่กดลูกอมเนี่ย EXP ที่ทำการแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะน้อยกว่าคนที่กดลูกอมที่อยู่ในปาร์ตี้ อีกทั้งนะครับระยะเวลาในการฟาร์มของคนที่ไม่กดลูกอมเนี่ยก็จะจบช้ากว่าคนที่กดลูกอมที่อยู่ในปาร์ตี้นั่นเองครับ สรุปนะครับการฟาร์มเป็นปาร์ตี้เนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าช่วยให้เรานะครับได้รับ EXP ต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับเราก็จะต้องเลือกฟาร์มกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ แล้วก็รู้ว่าพฤติกรรมการฟาร์มแบบไหนที่ควรทำหรือว่าไม่ควรทำนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยการฟาร์มในแต่ละวันของเราเนี่ยก็จะดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วละครับและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ